ประเด็นของหนึ่งสาวนะครับที่คนนี้ออกอีเวนท์ที่ไรก็ต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษเรื่องของหัวใจตลอดนะครับสำหรับสาวหญิง
ค่ะ อา ใช่แล้วค่ะ
รฐานั่นเองนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าโสดแต่ก็มีเริ่มจะกลัวๆแล้วนะครับกับความโสดที่ยังไม่มีคนรู้ใจสักทีนั่นเองครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็เป็นสาวสวยเป๊ะอีกหนึ่งคนนะครับที่เข้าทำนอง Lucky in Game แต่ Unlucky in Love นั่นเองครับสำหรับสาวหญิง
อืมค่ะ
รฐาหรือยาญ่าญิ๋งนั่นเองนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องหัวใจนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาแย้มผ่านสื่อว่ากำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนอกวงการแต่ยังไม่ขอเปิดตัวนะครับว่าตอนนี้เลิกคุยกันไปแล้วเพราะรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสเรื่องงานและส่วนตัวก็ยังรู้สึกสนุกกับการทำงานมากกว่านั่นเองครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับตัวเองเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะรู้สึกหวั่นใจมาบ้างแล้วนะครับว่าเอ๊ะอายุอานามก็เริ่มจะมากขึ้นนะคนอื่นเพื่อนฝูงก็มีแฟนไปหมดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ไปกันหมดแล้วค่ะ
ทำไมยังไร้คู่สักทีไปฟังเสียงหญิง
ค่ะ
รฐากันบ้างครับ
โอ้ยไม่มีค่ะโสดค่ะ ตอนนี้ไม่มีละค่ะ ตอนนี้ไม่มีมาสักพักแล้วค่ะ ก็หลายเดือนแล้วค่ะ จริงๆเราเลือกที่จะเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยงานด้วยนะคะแล้วก็ด้วยนิสัยเห็นว่าคนเราจะอยู่กันไม่ได้ด้วยนิสัยเป็นหลักกลัวค่ะ <laughs> ตอนแรกไม่ค่อยกลัวตอนนี้เริ่มกลัวละเพราะว่าเหยียบ30กว่าแล้ว <laughs> ต้องกลัวนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆหญิงว่า ทุกคนเกิดมามันก็คงต้องมีนะความรักตอนนี้ถ้ามันยังไม่มีก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าทำงานก่อน
คำว่าเนื้อคู่เนี่ย